ไปเลย เดินไปแบบด้วยความโกรธ วิ่งเข้าไป ไป
เพื่อนเมื่อกี้ผมไปหาเรื่องคนมาเพื่อนเจอปืนด้วย เกือบตายอะเพื่อน
อยากหนังเหนียวปะ
อยากเพื่อน
ไปดิมีอาจารย์แนะนำ
ไปเพื่อนมาผมไปที
ได้เพื่อน อาจารย์พาเพื่อนมาสักเพื่อนอยากหนังเหนียว
อ่าน้อง เอ็งไปทำอะไรมาทำไมเอ็งถึงอยากเอาไปสักอะลูก
เอ่อพอดีผมมีเรื่องครับอาจารย์แล้วคราวนี้ผมเจอปืนมาผมกลัวสู้ไม่ได้
อ๋อ ได้อาจารย์สักเสือเพ่นให้ มาถอดเสื้อเลย ทำหลังใหม่
อืม หูจาน หู หู รีบหลักจานเหนียว
เจ็บนิดนึง
จะเป็นผี
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทกูอปัตติโทอปาติกูกู
โอ้ยมาก ขอบคุณมากครับจาน
เดี๋ยวจานพาไปลองของ ตามจานมา เดี๋ยวจานหยิบของก่อน ของของจริงอยู่ไหน ห้องคาถา เอ๊ะยิงไม่ออก
ของดีเนี่ยอาจารย์
ใช่เลยน้อง ไป เอ็งกลับบ้านได้ ไปพาเพื่อนกลับบ้านดีระวังของขึ้นด้วย เออเจอกัน
เฮ้ย เฮ้ย ฟันไม่เข้ามีของกันเหรอ
มีเหมือนกันเว้ย เป็นจอมขมังเวท ไม่เข้าเหรอ
มีของกันเว้ย
คนมาซ้ำอยู่
ได้แค่นี้เหรอวะ
มันตาย
ได้แค่นี้เหรอวะ
มันตายมันตาย
มีของเหรอ
มันตายแล้ว มันตายไป